สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งชาวไทยและต่างประเทศครับ เอาบรรยากาศชีวิตในเมืองมาให้ชมนะครับ ชีวิตในเมืองกินอยู่สบายง่ายๆครับ ดอกไม้ริมทาง เดินออกกำลังกาย ดอกไม้ริมทาง สวยงามครับสีเหลืองอร่าม ปลูกผักไว้ริมรั้วไว้กิน กำลังงามกำลังออกดอกออกผลครับ ฟักแฟง งามมากครับ ข้างรั้ว ปลูกผักริมรั้ว สวัสดีตอนเที่ยงครับ ตอนเที่ยงวันนี้มีผลไม้ส้ม ส้มเขียวหวาน กับข้าวมีอะไรครับ ดูกันใกล้ๆครับกับข้าว ปิ้งปลาดุกน้อย ตัวงาม ตัวเล็กงาม หอมๆครับ ปิ้งใส่เกลือซอสผงปรุงรส แล้วก็เป็นซุปมะเขือมะแข้งครับ ซุปมะเขือแข้งใส่น้ำปลาผงปรุงรส น้ำปลาร้าครับ ผักก็มีกระเจี๊ยบบรอกโคลีกับผักกาดแครอท เขียบเขียวครับ มากินข้าวด้วยกันครับแซ่บๆวันนี้กับเมนูตอนเที่ยงครับ แล้วก็มีถุงใส่อาหารให้น้องแมวด้วยครับ แซ่บๆครับวันนี้ กินด้วยกันครับ ตอนเที่ยงเมนูส่วนมากจะเป็นปลาครับ เมนูเป็นปลาครับตอนเที่ยง ตอนเช้าก็มีกับข้าวถุงแกงครับ ตอนเที่ยงเน้นเป็นปลาทำเองครับ กับข้าวทำเอง อร่อย ซุปมะเขือมะแข้งชอบมากครับ ใส่น้ำปลาร้าผงปรุงรสครับแซ่บพริกคั่วก่อนครับ ชอบมากครับซุปมะเขือ ซุปมะเขือปิ้งปลาชอบครับ บางวันก็มีตำแตง บางวันก็มีตำถั่วครับ ส่วนมากตำแตง วันนี้ ผักมีประโยชน์หลายอย่างครับ อร่อยมากครับ ผักสดๆ ลวกครับ ลวกจนสุก วิตามินมาพร้อมครับ กับปลาครับ กระเจี๊ยบเขียวก็อร่อยครับ สุก กำลังพอดี วันนี้คนกินข้าวข้างในเยอะครับ ไม่ออกไปข้างนอกกันครับ หลายคนก็ นั่งกิน คนละมุมสองมุมครับ ปลาปิ้งสุก หอมๆครับ รสชาติอร่อยดีครับ ปลาปิ้งหอมๆ แซ่บๆกรอบๆอร่อยครับ กินข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ แซ่บอร่อย 맛있어요 아주 맛있어요 อร่อยมากครับ กินข้าวแซ่บหลาย แซ่บหลายครับ 아주 맛있어요 อร่อยมาก แซ่บๆ ผักซุปมะเขือแซ่บหลาย บรรยากาศกินข้าวตอนเที่ยง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ